แต่ก็โอเคยังได้ นะครับ รอบดึกรอบดึกนะครับไม่ใช่ คันหักนะครับวันนี้ก็ จะมา ลองใหม่สักครั้งหนึ่งครับ สำหรับมือใหม่ก็ เข้ามาที่นี่ก็ถือว่าห้าวไปนิดนึงนะ แต่ก็ ต้องลองครับ ตัวน้อยกว่าเพื่อนเลย ขอบคุณนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวน้อยที่สุดของแถวนี้นะครับ แต่ก็โอเคยังได้
รถคันเลยครับ รถคันเลยครับ
Hotel.
เวลาช็อตปุ๊บพี่ก็เปิดหน้ารอบเลยเปิดหน้ารอบให้สายมันหย่อน
เออฮึจ่อยฮึฮึจ่อยซี่อ่ะ
เจ็บปาร์ตี้ไหน
Yeah. Oh yeah yeah.
บอกไว้เลยนะครับตกปลาบึกที่นี่นะครับ วันนี้ผมตี ขนมปังไปประมาณสองเกือบสองเกือบสองถังร้อยร้อยหกร้อยยี่สิบนะครับเกือบสองถังร้อยถังละหกสิบ ไม่ได้นะครับอันนี้ลำทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มาที่นี่นะครับแนะนำนะครับลำ ถ้าลำไม่ดีก็โทษปีโทษกองไป นะครับ ต้องรีบเอาเข้าครับ ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่
ก็โอเคอยู่ อ๋อ
อะไรพี่
โฉบพี่ เข้าแก้ม
นี่นะครับก็ ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงขั้นเหนื่อย นี่นะครับ รอบดึกรอบดึกนะครับ